ฉันมองเธออยู่ที่ริมหน้าต่างในใจก็เขินแทบตายแค่แอบมองเธอไกลๆแอบหวังเล็กๆไม่รู้ต้องเริ่ม
สวัสดีครับวันนี้นะครับกับผมนะครับนายปัญญารัตนจันทร์นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไป พบกับ การทดลองวิทยาศาสตร์หรือว่าเกี่ยวกับทางฟิสิกส์นะครับ ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ พบกับการทดลองของเราได้เลยครับ
สวัสดีครับ และตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่ในห้องทดลองของเราแล้วนะครับ ครับก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องรู้ทำความรู้จักกับอุปกรณ์ของเราก่อนเลยนะครับ ชิ้นแรกครับ น้ำแข็งหลอดครับ ชิ้นต่อไปครับ น้ำมันพืชครับ ชิ้นต่อไปครับ แก้วพลาสติกใสครับ ครับ เมื่อเราทำความรู้จักกับอุปกรณ์แล้วนะครับ เราก็จะมาทำการทดลองกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เติมน้ำมันนะครับ ลงในแก้วครับ สักครึ่งแก้วนะครับ หรือว่าหมดทั้งแก้วเลยก็ได้นะครับ และขั้นตอนต่อมานะครับ ใส่น้ำแข็งก้อนลงไปนะครับ1 ถึง 2 ก้อนนะครับ สังเกตดูนะครับว่าน้ำแข็งนะครับจะค่อยๆละลายนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับถึง 10 นาทีนะครับ ครับทุกท่านก็จะเห็นว่าความหนาแน่นน้ำหนักมวลกับปริมาณ เช่นน้ำหนัก เช่นน้ำ1ลูกบาศก์เมตรนะครับ มีน้ำหนัก 1,000 กิโลกรัมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับความหนาแน่นเท่ากับ 1,000 กิโลกรัมนะครับ ต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ แต่ ถ้า การเป็นน้ำแข็งนะครับ จะมีความหนาแน่นน้อยกว่านะครับ ครับก็ ไปฟังผลสรุปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ทดลองนี้นะครับ จะเป็นการทดลองโดยใช้ความหนาแน่นโดยตรง ดังนั้นวัตถุที่มีความหนาแน่นมากจะทำให้วัตถุนั้นจม แต่วัตถุที่มีความหนาแน่นน้อยจะทำให้วัตถุนั้นลอยขึ้น น้ำมันพืชและน้ำแข็งเป็นวัตถุที่มีความหนาแน่นใกล้เคียงกัน ดังนั้นน้ำแข็งที่ลอยอยู่ในน้ำมันพืช เมื่อน้ำแข็งละลายเป็นน้ำที่มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำมันพืช ดังนั้นหยดน้ำจมลงโดยดึงน้ำแข็งลงมาด้วยในตอนแรก แต่เมื่อน้ำแข็งละลายจะกลายเป็นน้ำแข็งแล้วจะจมลง ขณะที่น้ำแข็งนั้นจะลอยขึ้นไปที่พื้นผิวอีกครั้งครับ
โรคภูมิแพ้กำเริบจนทนไม่ได้ หมอก็ขอให้หนีจากกรุงเทพไป ที่เลือกมาจังหวัดนี้เพราะเห็นว่าอากาศดีกว่าที่ใด
แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว ผู้ชายจากกรุงเทพดูน่ากลัวทุกคน สาวๆในจังหวัดนี้ซื่อๆตามไม่ทันพี่หรอกนะ ไม่ได้มาเพื่อลวงใครใช่ไหม
เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน